MOU 4344 คืออะไรมีคำตอบในคลิปนี้ค่ะ MOU 43 คือบันทึกความเข้าใจระหว่างไทยกัมพูชาที่ทำขึ้นตั้งแต่ปี 2543 พูดถึงเรื่องของการจัดทำและสำรวจหลักเขตแดนทางบกระหว่างไทยและกัมพูชา ตั้งแต่สมัยรัฐบาลของคุณชวนหลีกภัยแล้วนะคะปัญหาของ MOU ตัวนี้ก็คือหลายคนมองว่าเป็น MOU ที่ทำให้ไทยเสียดินแดนโดยเฉพาะปราสาทพระวิหารหรือไม่ เพราะเท่ากับเราไปยอมรับแผนที่อัตราส่วน1ต่อ2แสนที่กัมพูชาใช้อ้างในการสู้คดีปราสาทพระวิหาร และสุดท้ายศาลโลกตัดสินให้ปราสาทพระวิหารตกเป็นของกัมพูชานะคะ แต่อีกด้านหนึ่งข้อดีของ MOU ตัวนี้ก็คือมีการกำหนดไว้ว่าถ้ามีข้อขัดแย้งกัน เราจะกลับมาคุยกันแบบทวิภาคีด้วยการเจรจาระหว่างไทยกัมพูชา ผ่านคณะกรรมการ JBC หลายคนก็เลยมองว่าถ้าเรายกเลิก MOU ตัวนี้ไปอาจปิดช่องการเจรจา แล้วดึงเอาต่างประเทศ ดึงประเทศมหาอำนาจประเทศที่ 3 เข้ามาแทรกแซงหรือไม่ หรือดีไม่ดีก็จะกลายเป็นเรื่องที่ทำให้กัมพูชาดึงไทยกลับไปที่ศาลโลกและเสี่ยงที่จะเสียเปรียบอีกนะคะ ขณะเดียวกันกัมพูชาละเมิด MOU ตัวนี้มาแล้วกว่า 600 ครั้งก็เลยเกิดคำถามว่าถ้าละเมิดกันซะขนาดนี้จะมี MOU เอาไว้ทำไม ส่วน MOU 44 เป็นบันทึกความเข้าใจในเรื่องของการใช้ทรัพยากรทางทะเลร่วมกันบนพื้นที่พิพาททางทะเลนะคะ MOU 44 ตัวนี้ทำขึ้นในรัฐบาลของคุณทักษิณเมื่อปี 2544 มีประเด็นอีกเหมือนกันว่าเป็น MOU ที่ทำให้ไทยเสี่ยงเสียดินแดนนั่นคือเกาะกูดของจังหวัดตราดหรือไม่ แต่คนในเพื่อไทยยืนยันค่ะว่าแม้ MOU จะทำปี 44 ทำหลังจากที่กัมพูชาลากแนวเส้นไหลทวีปไปผ่าเกาะกูดของเรากลางทะเลอ่าวไทย แต่จริงๆเรายังมีสนธิสัญญาอีกตัวหนึ่ง เป็นสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสที่ทำขึ้นตั้งแต่ปี 2450 ที่ระบุชัดเจนว่าเกาะกูดเป็นของไทยและกัมพูชาไม่เคยโต้แย้งสนธิสัญญาตัวนี้ ฝ่ายหนึ่งก็เลยมองว่า MOU 44 ไม่ได้ทำให้ไทยเสียดินแดน แต่อีกฝ่ายมองว่า MOU 44 ตัวนี้อาจมีผลประโยชน์แอบแฝงที่เป็นข้อตกลงกันระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับคุณทักษิณ และถ้ายังเก็บ MOU ตัวนี้ไว้อาจทำให้ไทยเสี่ยงเสียดินแดน ในขณะที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเคยพยายามยกเลิก MOU ตัวนี้มาแล้วแต่ไม่สำเร็จ และเช่นเดียวกัน MOU ตัวนี้ก็มีข้อตกลงในเรื่องของการเจรจาด้วยกลไกทวิภาคีผ่านคณะกรรมการ JTC นะคะ ถ้ายกเลิกไปก็อาจจะทำให้การกลับมาคุยกันบนโต๊ะเจรจาไม่อาจจะเกิดขึ้นได้อีก นอกจากนี้ยังมีประเด็นซับซ้อนอีกมากมายใน MOU 2 ตัวนี้ที่ยังไม่มีใครสามารถสรุปและฟันธงได้ ว่าการยกเลิกหรือการเก็บไว้จะมีผลดีผลเสียกับประเทศมากกว่ากัน การกอด MOU ไว้จะกลายเป็นการขายชาติหรือเปล่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลคุณอนุทินต้องชั่งน้ำหนักดีๆว่าควรเป็นเรื่องที่จะผลักภาระมาให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจหรือไม่ค่ะ